สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ ในส่วนนี้เป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสิ่งที่มองไม่เห็นรวมทั้งความรัก ซึ่งความรักเราจะลง detail ให้แบบละเอียดทั้ง 3 สถานะเลย ในส่วนนี้ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ สามารถดูได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ว่าตัวเองเกิดในราศีอะไรซึ่งช่องเราเนี่ยจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะในส่วนนี้ไม่เอาพลังงานในการทำนายนะคะ หรือผลของการทำนายไปตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆในชีวิต ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ค่ะ เป็นผู้สื่อสารกับคุณผ่านหน้าไพ่เป็นผู้ให้คำแนะนำและเป็นไกด์เบาๆให้กับชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจและทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้คุณใช้วิจารณญาณเพิ่มเติมด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้นะคะ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่ง และสามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เองก็ดี ใน TikTok เองก็ดีนะคะ หรือในช่องทางนี้เองก็ดี ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภกันก่อนนะคะ ในส่วนนี้นะคะ การงานการเงินโชคลาภของคุณสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีกรกฎ สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของคุณสำหรับชาวราศีกรกฎไพ่กำลังบอกว่า ก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะบางผู้บางคนอาจจะทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับครอบครัว ทะเลาะกับคนในบ้าน หรือมีปัญหานะคะกับคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ รวมทั้งเพื่อนฝูงหรือที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณไม่อยากเปลืองพลังงานไปกับการเข้าใจผิดของใครนะคะ อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆในมุมของคุณนะคะ เป็นโมเมนต์ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หลายๆคนนะคะรู้สึกว่ามี passion กับสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะกำลังมีความสุขนะ แต่อีกหลายๆคนนะโบมองว่า passion ที่คุณ คิดไว้หรือเป้าหมายที่คุณวางไว้มันอาจ จะสำเร็จช้าหรือเจออุปสรรคอะไรใดๆก็ตามแต่คุณไม่ย่อท้อกับมันอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานช่วงเดือนตุลาคมกันบ้างนะคะ การงานของคุณค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีกรกฎค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณค่ะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะไพ่กำลังบอกว่าสิ่งที่คุณนะคะได้ทำอยู่หรือสิ่งที่คุณแบบรอคอยผลของมันมันจะสำเร็จนะคะ มันจะสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จอะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออทำไมมันช้าจังทำไมมันไม่ได้ตามเป้าหรืออะไรใด ๆนะคะ แต่ไพ่มันกำลังบอกว่า พอคุณรู้สึกผิดหวังกับมันแล้ว นั่นแหละค่ะ พอคุณไม่ได้คาดหวังแล้ว มันจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีเหตุนะคะ ให้คุณได้รับความเซอร์ไพรส์จากความสำเร็จที่คุณได้ลงทุนลงแรงกระทำ อาจจะหมายความว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะคาดหวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนในที่ทำงาน เรื่องของการเงินที่คุณลงทุนไป หรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ผลของมันมันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าทำไมมันช้าจังทำไมไม่สำเร็จสักทีทำไมมีปัญหาทำไมมีอุปสรรค แต่ ให้เชื่อเถอะค่ะว่าพอคุณนะคะmove on จาก moment นี้ได้ move on จากอารมณ์ของความแบบคาดหวังลงไปได้นะคะ ปล่อยฟรีค่ะ ปล่อยสบายชิลๆเมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่มันจะเกิดความสำเร็จมันจะสำเร็จขึ้นมาแบบกระทันหันเลยนะอ่ะทีนี้สำหรับใครก็ตามเป็นที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเอง สิ่งที่หน้าไพ่กำลังบอกก็คือ ให้คุณนะคะบริหารจัดการเวลากับตัวเองให้ดีๆนะคะบริหารจัดการเวลาของตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าใช้เวลาไปเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องไร้สาระเยอะนะคะไร้สาระในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น อาจจะใช้คนผิด <laughs> อาจจะเอาอีกคนนึงไปทำอีกสิ่งหนึ่งเพื่อที่สนอง ตัณหาตัวเองสนองสิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ย เช่นการใช้บริวารการไหว้วานบริวารที่ผิดๆอะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะเกิดปัญหาตามมาแค่นั้นเอง ส่วนใครก็ตามที่อยากรู้เรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ เรื่องของการเงินและโชคลาภสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะในช่วงเดือนตุลาคม การเงินและโชคลาภค่ะ ของชาวราศีกรกฎไพ่บอกว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะ ใครที่รอคอยการช่วยเหลือการ support จากใครบางคน หรืออาจจะหมายความว่าคุณอาจจะขอความช่วยเหลือกับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะไพ่กำลังบอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาให้คุณรอไว้เลยค่ะ อย่าเพิ่งถอดใจ รอไว้ได้เลยอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงเดือนตุลาคมนี้ไพ่ confirm เดือนตุลาคมนี้นะ ใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมนะคะทางการเงินนะคะมีแนวโน้มที่จะได้ในช่วงเดือนนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณมี plan ตั้งแต่นู้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดือนมิถุนาที่ผ่านมา แล้วรอคอยไม่สำเร็จสักทีเนี่ยค่ะมันจะสำเร็จในช่วงเดือนตุลาคมมีโอกาสที่จะ ได้เงินนะคะไป support คนรอบตัวด้วยนะคะหรืออาจจะหมายความว่าคุณอาจจะได้เงินเนี่ยไป ปิดหนี้ปิดสินอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะมีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปในทิศทางที่ดีและไพ่ก็บอกว่าเหมือนคุณเพิ่งไปกราบสักการะพ่อปู่พ่อแก่นะคะหรือท้าวเวสสุวรรณหรือองค์เทพที่เป็นบุรุษเพศมาเมื่อเร็วๆนี้เมื่อช่วง6วันหรือ6สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่คุณจะมาดูคลิปนี้ด้วยนะคะเพราะไพ่มัน confirm เลข6ตั้ง2ใบแหละนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีกรกฎนะคะในส่วนนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะในส่วนนี้ค่ะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่าการพลังงานที่ดีๆดึงดูดไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะคะชาวราศีกรกฎไพ่แนะนำว่าอะไรคะไพ่แนะนำบอกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะฝันแม่นนะ หลายๆคนน่ะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราอาจจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงอาจจะไปทำพิธีนู่นนั่นนี่มาแล้วเกิดความกังวลเกิดความวิตกกังวลเกิดความหวาดระแวงเหมือนที่ช่วงนี้ที่ดังๆอะเนาะอะไรอะ โดนขโมยดวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะไพ่มันบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่า เหมือนตัวของคุณเองอะค่ะช่วงนี้ฝันแม่นอย่างที่โบบอกนะฝันแม่นอะไรแม่นนะคะถ้าเกิดว่าคุณฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นอยากจะบอกให้รู้ว่ามันเป็นสัญญาณหนึ่งที่ตัวของคุณเองอะค่ะอาจจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลักษณะของบุรุษเพศคุ้มครองอยู่นะคะไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรใดๆไม่ต้องคิดว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือสิ่งที่มันทำให้รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดอยู่นะตอนนี้มันเกิดจากตรงนั้นหรือเปล่าฉันไม่เคยทำตรงนั้นมาหรือเปล่าฉันทำตรงนี้มาหรือเปล่าอย่าไปกังวลว่าใครที่ทักว่าตัวเองมีกรรมมีอะไรติดตัวอย่าไปกังวลนะคะเพราะสุดท้ายแล้วนะคะเพราะสุดท้ายแล้วไอ้คำว่ากรรมในที่นี้มันเกิดจากการกระทำไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปร้อนไปรนหรือไปดิ้นตามใครที่ใครพูดรวมทั้งไม่ต้องเชื่อหมอดูแบบ 100% อย่างตัวโบเองโบก็บอกลูกดวงเสมอนะคะว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่โบพูดแต่ให้คุณไปวิเคราะห์ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวิเคราะห์ตามและมองเห็นเหตุและผลและความเป็นจริงคุณจะอยู่กับปัจจุบันได้และคุณจะโฟกัสในสิ่งที่เฮ้ยมันเป็นพลังงานด้านดีแล้วคุณจะไม่วิตกกังวลกับมันนะคะหลายๆคนในที่นี้มีความหวาดกลัวหวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องของใครจะมาทำอะไรใส่คุณหรือเปล่าหรือคุณเคยทำแบบนี้แบบนี้แล้วจะเป็นกรรมติดตัวหรือเปล่าไม่ต้องกังวลมันนะคะเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลักษณะของบุรุษเพศคุ้มครองอยู่ค่ะนะก็ประมาณนี้นะคะก็ครอบครัวดีการเงินดีการงานก็ยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการความรักกันบ้างนะคะในส่วนของชาวราศีกรกฎค่ะชาวราศีกรกฎค่ะเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันนะคะ part แรกจะเป็น part ของคนโสดค่ะ part ที่2จะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจนและ part สุดท้ายจะเป็น part ของคนมีคู่นะคะ ในส่วนของชาวราศีกรกฎค่ะย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วอยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะเอาวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะรวมทั้งนะคะเอาวันเดือนปีเกิดของตัวเองถ้าเกิดว่ามีคู่กรณีมีคนรักหรือมีคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะดู <coughs> ขออภัยค่ะอยากจะดูเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ ไปเราไปกันต่อกันที่เรื่องราวของความรักของคนโสดกันค่ะคนโสดค่ะสถานการณ์ความรักของคุณก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร คนโสดค่ะความรักของคุณก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะคนโสดไพ่ใบแรกนะคะสำหรับคนโสดไพ่ขึ้น7ถ้วยนะคะแสดงว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเข้ามาแต่คุณอาจจะยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจก็ได้นะคะที่จะต้องเลือกอะไรเพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบสวยหล่อเลือกได้อยู่นะคะยังไม่ได้เลือกเลยอะไรเงี้ย พลังงานไพ่ดีนะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคนโสดนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะกรณีแรกหลายๆคนอาจจะเอาใจเอาตัวเองไปมุ่งมั่นไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของอนาคตมี choice มีตัวเลือกหลายๆสิ่งนะคะเข้ามาในช่วงจังหวะและเวลาเดียวกันและสิ่งที่คุณเลือกน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะอะไรก็ตามนะคะหรือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องไม่เป็นความลำบากต้องไม่เป็นความยากแค้นหรือต้องไม่เกาะคุณกินนะพูดง่ายๆนะคะคุณเหมือนคุณกำลังแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งแต่คุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้ไม่เหมาะสมกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ดูๆไปก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้คือพลังงานผ่านหน้าไพ่ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าในช่วงเดือนตุลาคมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดไหม เห็นไหมเหมือนคุณไปโฟกัสแต่เรื่องของการเงินน่ะใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณถ้าเกิดว่าเป็นความยากแค้นเป็นความลำบากหรือเป็นภาระคุณไม่เอาเลยนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้เหมือนคุณตั้งป้อมตั้งกำแพงค่ะใครเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าลดทอนเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของการทำงานหรือเป็น toxic ในชีวิตคุณไม่เอาเลย มีคนอยากมาขายขนมจีบคุณนะคะมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าเหมือนตัวคุณอ่ะเหมือนจะกำลังจะมองเกี่ยวกับเรื่องของเหตุและผลเป็นหลักว่าถ้าเข้ามาแล้วนะคะต้อง support เราได้สิถ้าเข้ามาแล้วต้องไม่เป็นภาระสิถ้าเข้ามาแล้วต้องมาลงทุนกล้าลงทุนในความสัมพันธ์กับเราสิอยู่ๆจะให้เราไปลงใจเลยไม่ได้เธอต้องลงทุนกับเราก่อนต้องมีแบบ พร้อมโอนพร้อมดูแล ค่าข้าวค่าน้ำค่าอาหาร American share หรืออะไรใดๆก็ตามมีการ sharing ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะคุณถึงจะเปิดรับเขาทีนี้ไหนขอดูหน่อยมีแนวโน้มที่จะเข้ามาไหมนะคะ มีแนวโน้มที่จะเข้ามาไหมแล้วใครกันที่จะเข้ามาถ้าถามว่ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาไหมพลังงานคนคนนี้อาจจะเป็นเด็กๆได้นะคะมีแนวโน้มที่จะเข้ามานะคะถ้าถามว่าเป็นใครนะคะลักษณะประมาณไหนเป็นใครกรณีแรกอาจจะเป็นคนที่ เคยตัดจบกันมาก่อนอาจจะเป็นคนคุยเก่านะคะกลับมาง้อมาขอโอกาสมาคืนดีแบบนี้ได้นะคะเป็นคนที่เคยตัดความสัมพันธ์ไปแล้วเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีๆร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะหรือกรณีที่2เป็นคนในลักษณะที่แบบว่าenergy เด็กๆเลยเป็น energy เด็กๆเป็นพลังงานเด็กๆหรือเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดใจร้อนนะคะหรืออายุน้อยกว่าคุณบวกลบนะคะบวกลบนะอายุมากกว่าคุณก็มากกว่าประมาณ2ปี2ถึง3ปีแต่ถ้าเกิดน้อยกว่าคุณก็ประมาณ2ถึง3ปีเช่นเดียวกันมันเห็นพลังงานที่ค่อนข้างเด็กหรือ drop กว่าคุณน่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะด้วยความเป็นราศีกรกฎนะเนาะใจดีใจดีแล้วก็ไม่ค่อยปฏิเสธใครนะคะก่อนหน้านี้มันก็เลยมีคนแต่คนที่แบบว่าดู drop กว่าคุณดูด้อยกว่าคุณเข้ามาหาคุณมาหวังผลประโยชน์ในความสัมพันธ์หรือเปล่าคุณก็เลยมีความรู้สึกว่ากลัวเหมือนกันวิตกกังวลเหมือนกันนะคะว่าจะเข้ามาแล้วมันจะมาเจอ moment นี้มันเลยตั้งป้อมตั้งกำแพงแบบนี้หรือเปล่าทีนี้ถ้าถามว่าพลังงานของคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีอะไรเขาอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะมิถุนตุลกุมแบบนี้ได้นะคะมีความเป็นสิงห์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนี้คะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะไพ่ใบแรกนะคะโอ้ไพ่บอกให้คุณน่ะเรียนรู้นะคะเรียนรู้ที่จะ ประมาณว่าหลายๆคนอาจจะติดอยู่กับบ่วงของพันธนาการของความสัมพันธ์เก่าๆนะคะไพ่บอกให้มันปล่อยผ่านปล่อยผ่านความทรงจำในอดีตนะคะปล่อยผ่านปล่อยปลงให้อภัยกับความทรงจำในอดีตถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิดว่าคุณหลายๆคนในที่นี้อาจจะเคยถูกหักหลังในความสัมพันธ์มาเคยถูกกลั่นแกล้งเคยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าต้องแบบ ช่วยเหลือไปแล้วแต่ไม่ได้รับสิ่งนั้นๆกลับคืนมาไพ่มันบอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นนะคะให้ ให้เลิกละเลิกเลิกคิดนะคะถึงอดีตแล้วไปโฟกัสที่ พลังงานใหม่ๆคนใหม่ๆไพ่ทำไมไพ่มันบอกให้ไปเจอคนใหม่ๆไพ่ไม่อยากให้คุณแบบ ให้คุณอโหสิกรรมให้กับคนเก่าๆหรือคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บรู้สึกมีปัญหารู้สึกแบบ แย่อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่สูบเลือดสูบเนื้อคุณมาก่อนเอาเปรียบคุณมาก่อนนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความ toxic อะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้คุณแบบมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ move on จากเรื่องพวกนี้แบบ 100% นะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามามันยังดูไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะนะปล่อยวางปล่อยปลงให้อภัยกับสิ่งเก่าๆแล้วมันเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่นะไพ่บอกว่าให้เป็นเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่นะคะก็ประมาณนี้นะดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมนะคะชาวราศีกรกฎถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกว่าฟังในส่วนนี้ของหน้าไพ่แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะอยากลง detail เพิ่มเติมอยากลงรายละเอียดเพิ่มเติมแนะนำให้เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ bo.2317 เป็นแบบ พิมพ์เล็กนะคะ bo โบอะค่ะ.2317 นะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะที่ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะของคุณคนคุยนะคะไม่ชัดเจนของชาวราศีกรกฎค่ะในช่วง ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้พลังงานไพ่ขึ้น3ดาบนะคะคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ3ดาบแล้วก็ปิดจบด้วย เด็กถ้วยโอเคในส่วนนี้นะคะย้ำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวราศีกรกฎหรือเป็นชาวราศีกรกฎเองก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะในส่วนนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นดวงของคุณเองแนะนำให้แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่า สถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับที่หน้าไพ่เห็นที่หน้าไพ่บอกที่หน้าไพ่อยากจะสื่อสารคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สมหวังกับคนคนนี้นะรู้ทั้งรู้แหละว่ามันสมหวังได้ยากรู้ทั้งรู้แหละว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะค่อนข้างที่จะบริหารเสน่ห์ตัวเองเก่งแล้วก็ดูเหมือนแบบว่าไม่แคร์อะไรไม่สนใจอะไรมั่นหน้ามั่นใจนะคะว่าตัวเองมีพอตัวนะคะมันเลยทำให้อีกคนหนึ่งต้องนิ่งเงียบและได้แค่แอบส่องแอบมองนะมีใครคนใดคนหนึ่งอยากขอโทษคนคุณมีความสัมพันธ์ค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันไปโฟกัสที่คุณหรือไปโฟกัสที่เขานะแต่ที่แน่ๆคือเห็นได้ชัดเจนว่าคุณเนี่ยกำลังแอบส่องแอบดูพฤติกรรมหรือแอบดูหรือรอคอยนะคะให้เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ take action เข้าหาคุณอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทีนี้ไหนขอดูช่วงเดือนตุลาคมหน่อยค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรหลายๆคนนะคะในที่นี้นะไพ่กำลังบอกว่าตัวของคุณเองอะค่ะจะยังคงรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้อยู่ต่อให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก็เถอะแต่หลายๆคนในที่นี้นะกรณีแรกเลยหลายๆคนอาจจะมีผลประโยชน์กันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะคุณยังมองว่าเขายังมีผลประโยชน์กับคุณอยู่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้ หรืออาจจะเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของเป็นที่ปรึกษาทางการเงินหรือการงานอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะหรือกรณีที่2เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาให้ safe zone คุณได้ เขาให้ความสบายใจในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างกับคุณได้ คุณยังเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะคุณรู้สึกสบายใจที่จะไปต่อ โบไม่รู้ว่าความสบายใจในที่นี้มันทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากมากแค่ไหน แต่ว่าจากหน้าไพ่อะโบรู้สึกได้ว่าคุณจะไปต่อต่อให้คุณคิดเยอะก็ตาม นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองอะกรณีต่อไปนะคะ สิ่งที่ไพ่มันบอกก็คือ ในที่เนี้ยโบว่าเกิน 80% มีผลประโยชน์ร่วมกัน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงิน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงาน อาจจะเป็นเรื่องหุ้นส่วนทางจิตใจ ที่ไม่สามารถบอกใครได้ เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่า แต่เท่าที่ดูอ่ะมันจะมีใครคนใดคนหนึ่งขอโทษคนอีกคนนึงแล้วกลับมาทำงานในความสัมพันธ์แล้วจะมีการให้ space ในลักษณะของ safe zone ให้กันและกันด้วย ทีนี้ไหนขอดูในช่วงเดือนตุลาเนาะว่าคุณกำลังดีลกับใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคู่กรณีของคุณนะคะ ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูค่ะราศีพฤษภกันมังกรได้เห็นไหมมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาผลประโยชน์เข้ามาหรือสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานนะคะดูมี passion กันเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินนะอาจจะเป็นหนึ่งใน choice นะคะในตัวเลือกที่แบบว่าเหมือนเห็นภาพอนาคตร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของการเป็น partner ในอนาคตแบบนี้ก็เป็นไปได้ ถามว่าคนคนนี้นะคะคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอ่ะคนคนนี้เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะพฤษภกันมังกรราศีกรกฎเหมือนคุณได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้เป็นคนที่มีความต่างกันนะคะในลักษณะของการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ อีกคนนึงอาจจะลูกคุณน่ะลูกคุณน่ะ <laughs> ลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงอาจจะแบบติดดินอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรืออีกคนนึงอาจจะแบบว่าอยู่คนละซีกโลกอยู่คนละทวีปอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะมีการเดินทางมาหากันอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางภาษาแล้วก็การสื่อสารกันแบบนี้ที่ไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่แต่ขอให้มีเงินน่ะขอให้มีเงินขอให้มีแบบ มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเป็น partner ต่อกันก็พออะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เหตุและผลมากกว่าความรู้สึกทั้งคู่เลยนะคะตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข4เยอะๆเลข8เยอะๆแล้วก็เลข2เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่2ที่4ที่8 12 14 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะเพิ่มเติมในส่วนนี้ค่ะเขาจะมีการเดินทางมาหาคุณถ้าสมมุติว่าคุณห่างหายไปจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือเขาห่างหายไปจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีการ take action บางสิ่งบางอย่างเข้ามาหากันเพื่อที่จะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์ต่อกันต่อ นะแต่ถ้าเข้ามาแล้วนะคะย้ำนะคะว่าถามว่าความรู้สึกมีไหม มันไม่ได้มีความรู้สึกเชิงที่แบบว่าต้องการการพันธนาการแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้หรือสูญเสียคุณไม่ได้เท่านั้นเอง นะคะทีนี้เนี่ยขอดูไพ่แนะนำหน่อย ขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ย้ำนะคะ ชาวราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีกรกฎเองก็ดี หรือเป็นชาวราศีกรกฎเองก็ดีใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังไม่เอาคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันนะคะ อยากให้รู้นะคะว่าต่อไปจะเป็นยังไง อยากรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง หรือว่าอยากจะรู้ว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงของคุณหรือเปล่า อยากจะเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัว add ไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าดูเริ่มต้นจะอยู่ที่ 199 นะคะ ถ้าต้องการโทรคุยหรือ Video Call นะคะ ก็ตาม rate เลยนะคะ ก็สามารถ ดูได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่ Line ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะอ่ะในขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่แนะนำอะไรไพ่บอกว่าคนศีลเสมอกันมักจะอยู่ด้วยกันได้หลาย ๆ คนนะมีการบนบานศาลกล่าวด้วยแหละว่าขอให้คนนี้เป็นคู่คุณ ขอให้คนนี้มา support คุณ ขอให้คนนี้ดูแลคุณ ขอให้คนนี้ซื้อบ้านให้ ขอให้คนนี้ซื้อรถให้ ขอให้คนนี้เป็น คู่ชีวิตมันมีการขอแบบนี้ไพ่บอกให้หยุดนะคะ หยุดทำสิ่งนี้ เพราะอยากให้คุณปล่อยไปตามธรรมชาติ อย่าพันธนาการกันและกันด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นโอเคนะ สั้นๆ ไม่พูดเยอะนะ สั้นๆ ไม่พูดเยอะเพราะไพ่มันบอกแบบนี้จริงๆ หลายๆ คนไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยต่อให้จะรู้ว่าคู่ไม่คู่ไม่รู้นะคะคู่หรือไม่คู่ไม่รู้แต่อยากได้อะก็คนมันอยากได้อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ ขอแค่ว่าเขามา support จิตใจคุณ ขอแค่ว่าเขามา support เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงาน ขอให้เขามา support สิ่งที่อยู่ในชีวิตกับคุณนะคะ เอาถ้าพูดง่ายๆ หลายๆ คนในที่นี้มีความรู้สึกว่าเขาเติมเต็มกับให้คุณได้ในสิ่งที่คุณขาดโดยเฉพาะอะไรที่มันอยู่ นอกร่างกายนอกตัวบ้านรถเงินทอง งานตำแหน่งอะไรดีๆ สังคมอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคำแนะนำคร่าวๆนะคะ ใครที่อยากจะลง detail เพิ่มเติมก็แนะนำให้เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่สำหรับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะจะเป็นอย่างไรคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ค่ะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรพลังงานไพ่ขึ้น The Emperor เลยนะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยสองไม้เท้า Justice หลาย ๆ คนในที่นี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะไปจดทะเบียนกัน ก่อนหน้านี้มีการวางแผนที่จะไปจดทะเบียนกันไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันทำธุรกรรมร่วมกันแต่มันเป็นแค่การวางแผนนะ หรือหลาย ๆ คนอาจจะทำแล้วก็ได้นะคะ มันมีการอยากชัดเจนนะคะว่าอยากได้คนนี้อยากให้คนนี้อยู่ อยากให้คนนี้ยังคงอยู่มีการประคับประคองนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรคะช่วงเดือนตุลาคมไพ่ขึ้น The Tower แล้วก็ตามด้วย2ดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในที่นี้รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎนะโบดูตั้งแต่part ของคนโสดจนถึงเนี่ยคนมีคู่นะใช้เหตุและผลในการใช้ชีวิตมากๆนะคะแทบจะไม่ได้ลง detail เรื่องความรักความรู้สึกเลย แต่ใช้เหตุและผลในการประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบเลยนะคะ อาจจะหมายความว่าเราปัจจัยหลักในชีวิตเราก็คือเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงกับชีวิตถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่หน้าไพ่บอกนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับคนมีคู่ไพ่บอกว่า คุณกำลังลังเลอยู่ค่ะ ว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดี หรือคุณจะ ยืนหยัดด้วยตัวเองดี คือจากไพ่อะสั้นๆเลยเหมือนคุณน่ะมันมีคนในที่เนี้ยเกิน 50% อยากจะแยกกันอยู่จากคนที่คุณรัก เพราะมีความรู้สึกว่าเห็นถึงความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ และมีอีก 50% ที่เหลือค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ โบเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้รอคอยการทำธุรกรรมหรือการตัดสินใจบางอย่าง จากคู่กรณีของคุณอยู่ นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากไปแหละ แต่ว่ามันติดบ่วง ติดพันธนาการ ติดลูกบ้างแหละ ติดที่บ้านบ้างแหละนะ ติดปัญหาเรื่องของการเงินบ้างแหละ หรือการทำธุรกรรมร่วมกันแบ่งสรรกันไม่ลงตัวอะไรแบบเนี้ย ติดปัญหาพวกนี้ด้วยแหละ และอีกหลายๆคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะรอเอกสาร หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้เกิดความสมบูรณ์ในชีวิต นะคะ แต่ติดตรงที่ว่าเหมือนคุณอะเริ่มมามองเห็นว่าทัศนคติหรือความคิดความอ่านหรืออะไรใดๆมันเริ่มไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ นะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือมีความรู้สึกเห็นถึงความสินไม่เสมอกันในคู่ของตัวเองอะอันนี้คือความเป็นราศีกรกฎนะคะ ทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยว่าคู่กรณีของคุณคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คู่กรณีของคุณคือใครเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ ไพ่กำลังบอกในเชิงที่ว่าคนคนนี้อาจจะเกิดในราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ ราศีพิจิกได้นะคะ ราศีพิจิกได้ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีกันได้นะคะ ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข7เยอะๆนะคะ เลข4เยอะๆเนาะ เลข1เยอะๆ เช่นเกิดวันที่1 วันที่4 วันที่7นะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 27 24นะคะ 31 ก็เป็นไปได้นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข1เลข4เลข7เยอะๆนะคะ ความเป็นตัวตนของเขาบอกได้เลยว่าตอนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลด้วยซ้ำนะคะ มีการวางแผนค่ะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์เพราะรู้ว่ามันเหมือนจะมันมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้อยากจบอะอยากเดินออกอยากเดินหนีอะโบว่าน่าจะเป็นฝั่งคุณมากกว่าฝั่งเขาไหมอะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาบอกโบหน่อยว่าใช่หรือเปล่านะคะคอมเมนต์มาแชร์หน่อยคอมเมนต์มาบอกหน่อยทีนี้ไพ่กำลังบอกในเชิงที่แบบว่าถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงเขารู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเพราะเขายังรู้สึกสนใจในตัวคุณอยู่แล้วเขารู้สึกว่าตัวคุณอะเหมาะสมกับเขาเก่งอะเก่งมีคนมากมายแบบชมคุณชื่นชอบชื่นชมคุณรวมทั้งคนในครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะยังยื้อให้คุณอยู่นะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันนะเฉพาะเคสที่มีปัญหากันนะแต่ถ้าเคสที่ไม่มีปัญหากันนะสิ่งที่มันบอกได้ชัดเจนเลยคือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเอกสารราชการที่จำเป็นที่จะต้องเซ็นร่วมกันวางแผนทำอะไรร่วมกันเขากำลังคิดนะคะกำลังคิดกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าจะทำดีไม่ทำดีแค่นั้นเองนะทีนี้ไหนขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะดวงในครั้งนี้ทุกคนค่ะ ย้ำนะคะว่ามันเป็นดวงรวมนะคะ ใครที่แบบว่ามีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่โบแนะนำให้คุณเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ในส่วนนี้จะลง detail ลึกกว่าเนาะก็จะได้รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมและเป็นคู่กันแบบไหนจะต้องไปต่อในความสัมพันธ์แบบใดอยากได้รับคำแนะนำดีๆ หรืออยากจะรู้ความลับที่อยู่ในใจเขาหรือสิ่งที่คุณอยากรู้ที่มันเป็นความลับฝั่งเขาหรือฝั่งคุณอะไรใดๆอย่างเงี้ยแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยจะดีกว่านะคะค่าดูจะเริ่มต้นอยู่ที่ 199 นะคะ 399 จะเป็นดูแบบไม่จำกัดคำถามนะคะ ตามตารางคิว ใครที่รอคิวไม่ได้มีแบบเคสด่วนแบบ Video Call ด้วยนะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามากันได้นะคะ ที่ Line ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็อ่ะขอดูคำแนะนำค่ะ หลายๆ คนในที่นี้อาจจะมีลูกมีบุตรร่วมกันแล้วเนาะไพ่บอกว่าถ้าสมมุติว่า แนะนำว่าไม่ใช้อารมณ์นะคะ เวลาสื่อสารกันนะแนะนำให้ฟังกันเยอะๆนะคะทำสื่อสารรับฟังกันเยอะๆ แต่ต้องไม่โต้แย้งกัน ทั้งคู่เลยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบว่า ไม่ยอมกันอะพูดอะไรแล้วเหมือนแบบว่าทำทรงเหมือนแบบไม่ยอมกันไพ่ก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าใครพูดใครเอ่ยออะไรมาก็ฟังกันเยอะๆหน่อยอย่าทำหูทวนลมนะคะ แล้วก็ถ้ายังคิดว่าเราทั้งคู่ยังจะต้องไปต่อด้วยกันน่ะ พยายามทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ให้มันง่ายหน่อยแล้วก็หยุดทิฐินะคะ ราศีกรกฎแอบมีทิฐิเบาๆเพราะว่าแอบเห็นความแบบความจริงจังความเป็น The Emperor ในตัวคุณก็มีอีโก้เบาๆแหละนะ ให้กับคนที่คุณรักนะ ยอมรับมาซะดีๆว่าใช่หรือเปล่า <laughs> นะก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือคำแนะนำในส่วนของคนมีคู่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ใครที่ดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆก็แนะนำให้เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ